กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Soft Channel นะครับ ในวันนี้เราอยู่กับเกม f a k e r และก็รายการแนะนำเซอร์แวนนะครับ เซอร์แวนที่จะเอามาแนะนำในครั้งนี้ก็คือ Okita Sōji นั่นเอง Okita Sōji เนี่ยเป็นตัวเซอร์แวนคลาส Saber นะครับ ตัวเธอเป็นเซอร์แวนระดับ 5 ดาว แล้วก็เป็นตัว limited ด้วย โอเค สิ่งที่ผมจะมาแนะนำในครั้งนี้ เหตุผลก็คือตัว skill 2 ของตัว น้องแกได้รับการอัปเกรดเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูเลยนะครับว่าตัว skill 2 ที่อัปเกรดแล้วมาเป็นยังไง อย่างแรกเลยเราจะมาแนะนำตั้งแต่ skill แรกเลย skill แรกของตัว Okita นะครับ เป็น skill ที่เพิ่มประสิทธิภาพของ Quick Card เพิ่มเป็นระยะเวลา 1 turn ตัว skill นี้มาสตาร์ทเริ่มต้นที่ 30% แล้วก็ไปสูงสุด 50% ที่เลเวล 10 เนาะ cooldown จัดว่าค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ว่ามีช่องว่างระหว่างรอค่อนข้างนานอยู่ก็คือ 4 turn เลยทีเดียว ตัว skill 1เนี่ยมันมีการอัปเกรดมาแล้ว ซึ่งผลจากการอัปเกรดก็คือเมื่อโจมตีแล้วจะเพิ่มพลังโจมตีให้ตัว Okita อีก1 turn เนาะ ซึ่งผลนี้มันเกิดก่อนการโจมตี ตัว skill นี้มันทำให้ตัว Okita เหมาะกับการโจมตีแบบ หน้าการ์ดปกติอย่างมากเลยนะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวโฮกุเลย โดยมันเพิ่มให้ 20% ทุกๆ ครั้งที่มีการโจมตีนะครับ มันเพิ่มหมดนะครับ ไม่ว่าเป็นการโจมตีด้วยการ์ดไหน และก็เป็น Extra Card ก็ยังเพิ่มนะครับ ถัดมาเลยเรามาพูดถึง skill 2 skill นี้แหละที่เป็น skill ที่เพิ่งจะได้รับการอัปเกรดมาเนาะ ตัว skill 2 ของตัว Okita เนี่ยมันเป็น skill ที่มีการดูดดาวนะครับ cooldown จัดว่าไม่นานแต่ประสิทธิภาพค่อนข้างต่ำมากเลยนะครับ แต่ว่าตัว skill นี้อย่างที่บอกนะครับว่ามันมีการอัปเกรดมา หลังจากการอัปเกรดแล้ว ตัว skill นี้จะเป็น skill ที่ดูดดาวเช่นเดียวกัน แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มมาก็คือตัว cri damage นะครับ โดยมาสตาร์ทเริ่มต้นที่ 30% แล้วก็เพิ่ม 2% ต่อเลเวล จนกลายเป็น 50% ที่เลเวล 10 แล้วก็ยังมีการชาร์จเกจให้อีกนะ การชาร์จเกจเริ่มต้นที่ 20% แล้วก็บวก 1% ต่อเลเวล จนกลายเป็น 30% ที่เลเวล 10 ตัว skill นี้แม้ว่าผลมันจะหมดเร็ว แต่ว่าตัว cooldown มันก็ค่อนข้างไวเหมือนกันนะครับ มาถึง skill สุดท้าย ตัว skill สุดท้ายของตัว Okita เป็น skill ที่เพิ่มตัว cri damage เหมือนกัน ซึ่งสตาร์ทเริ่มต้นที่ 20% แล้วก็เพิ่ม 2% ต่อเลเวล จนกลายเป็น 40% ที่เลเวล 10 นะครับ ซึ่งหากเรารวมกับตัว skill 2 ของตัว Okita แล้วมันจะได้เพิ่ม damage critical ถึง 90% เลยนะ ถ้าเราอัพเต็ม ตัว skill นี้จัดว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างดี เพราะว่ามันมีการป้องกันตัวด้วยหลบด้วยนะครับ การหลบเนี่ยมันเป็นหลบแบบบุฟเฟ่ก็คือใน1 turn จะโดนกี่ทีก็ได้เนาะ โอเค เรามาพูดถึงตัวโฮกุของตัว Okita เลยนะครับ ตัวโฮกุของตัว Okita เนี่ยเป็นโฮกุที่โจมตีเป้าหมายเดียว การโจมตีนี้จะ ทะลุการป้องกัน หมายความว่าถ้าศัตรู buff ป้องกันเยอะๆ ตัว buff ป้องกันนั้นน่ะไม่มีผลอะไรกับตัวโฮกุนี้เลยเนาะ โดยมาสตาร์ทเริ่มต้นที่ 1,200% แล้วก็เพิ่ม ขึ้น ตามตัวเลเวลโฮกุเนาะ แล้วก็ยังมีผลลัพธ์ในการลดพลังป้องกันของศัตรู ซึ่งเป้าหมายที่ถูกลดพลังป้องกันเนี่ยถูกลดเป็นระยะเวลา 3 turn แล้วนะ นอกจากที่จะลดเป็นระยะเวลา 3 turn แล้ว ผลมันยังสตาร์ทเริ่มต้นที่ 30% ด้วย ซึ่งมันค่อนข้างแรงมาก แล้วก็เพิ่ม 5% ต่อเลเวลเนาะ สิ่งที่ผมเสียดายก็คือตัวโฮกุเนี่ยแหละที่ไม่ได้รับการอัปเกรด เหมือนตัวน้องเองจะโดนแกงเนาะ โอเค แล้วเรามาดูส่วนอื่นๆเลยนะครับ ตัว skill ประจำตัวของตัว Okita มีอยู่ 2 skill skill แรกก็คือ Magic Resistance Rank E ซึ่งมันจะเพิ่มการต้านทาน debuff ให้ 10% นะครับ หมายความว่าโอกาสที่ตัวน้อง Okita จะโดนพวก debuff เนี่ย 90% เลยนะ แล้วมาถึงตัว skill 2 skill 2 Riding E ซึ่งมันจะเพิ่มประสิทธิภาพ Quick Guard ให้อีก 2% เนาะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัว skill Advanced กันบ้างนะครับ ตัว Advanced Skill เนี่ย ตัว skill ต่างๆ เนี่ย ถ้าถามว่าตัว skill ไหนที่สำคัญกับตัว Okita skill ที่สำคัญก็คือ skill 1 กับ skill 2 เนาะ ถ้าเกิดเราอัพ skill 2 จนเต็ม แล้วกด ตัว skill 2 จนเต็มเช่นเดียวกันนะ มันจะได้ตัวเกรดถึง 50% ซึ่งหมายความว่าเราจะเปิดเกมเร็วได้ดีมาก โดยเฉพาะใช้กับตัว CE ที่มันมีเกรดเริ่มต้นให้ 50% เนาะ ก็คือใช้ตัวโฮกุได้ในทันที แล้วก็ตัว skill 1 เนื่องจากตัว Okita เนี่ยเป็นตัวที่มี ตัว skill เกี่ยวข้องกับการโจมตีปกติ เพราะฉะนั้นตัว skill 1 เองก็ช่วยได้ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนตัว skill 3 ของตัว Okita เนี่ยมันมีผลในการโจมตี Avenger แรงขึ้น ซึ่งถ้าใครใช้ Okita สู้กับ Avenger บ่อยๆ ก็อัพมาก็ได้นะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูที่ Command Card กันเนาะ Command Card ของตัว Okita จะเป็น Quick 2 Art 1 แล้วก็ Buster 2 การเซตตัว Command Card เนี่ย ถ้าเกิดเราอยากจะเอา Command Code ใส่ แนะนำให้ใส่เกี่ยวกับ Critical อะไรพวกนี้ หรือพวกดาวก็ดีนะครับ ใส่ไว้ในตัวพวก ของ หน้าการ์ดที่เราต้องการเนาะ โอเค แล้วเรามาดู support ที่เหมาะสมกับตัว Okita กันบ้าง แน่นอนว่าดีที่สุด best slot ก็คือตัวสกาดี้เนาะ สกาดี้จะมีตัว skill หนึ่งที่เพิ่มประสิทธิภาพของ Quick Guard ได้ดี นอกจากนั้นตัวผลของ skill หนึ่งเนี่ยยังทำให้ Quick Guard ที่โจมตีคิแรงขึ้นอีกเป็นระยะเวลา3 turn ด้วยเนาะ แล้วก็ยังมี skill 2ที่ลดพลังป้องกันได้อีก และที่สำคัญก็คือตัว skill 3ซึ่งชาร์จเกจให้ได้ถึง 50% เลยทีเดียว ส่วนตัวโฮกุเนื่องจากตัวสกาดี้เนี่ยมีโอกาสที่จะใช้โฮกุได้น้อย เพราะฉะนั้นขอผ่านเนาะ แต่จริงๆตัวโฮกุของสกาดี้ก็ดีเนี่ยแหละ คือตัวโฮกุของเธอเนี่ย เป็นโฮกุ ประเภทที่ ให้หลบกับเพื่อนร่วมทีม นอกจากนั้นก็ยัง มี damage cut ด้วยนะ แล้วก็เพิ่ม damage critical ด้วย แต่ว่าทีนี้โดยส่วนใหญ่แล้วตัวโฮกุของสกาดี้จะไม่ค่อยได้ใช้เนาะ โอเค เรามาพูดถึงตัวถัดมา ใช้ได้ดีเช่นเดียวกันก็คือตัว เวเวอร์เนาะ เวเวอร์เป็นตัว support ที่ใช้งานได้หลากหลาย โดย skill หลักๆของเวเวอร์ไม่ว่าจะเป็น skill แรกกับ skill ที่ 3 ซึ่งมีความสำคัญอย่างมาก skill แรกเนี่ยมันเพิ่ม critical ธรรมดาซึ่งมันดูธรรมดาก็จริงแต่มันอยู่ 3 turn เลยนะ แล้วก็มันมีการชาร์จเกจให้ถึง 30% ด้วย แล้วก็ skill 3 ซึ่งเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐานให้ แล้วก็เพิ่ม damage plus ให้อีกนิดหน่อย ตัว skill 2 เนี่ย ถ้าเกิดเราอัพมาก็ดีนะ เวลาใน challenge เนี่ยมีโอกาสได้ใช้บ่อยเลยทีเดียว โอเค แล้วพวกที่ไม่ใช่ best slot ก็ยังมีตัวอย่าง ตัวแคสเตเลียที่พอใช้ได้อยู่เนาะ แต่ว่าไม่ใช่ best slot ของตัว Okita ถ้าเป็น best slot จริงจะเป็นตัวสกาดี้ แล้วก็เน้นการโจมตีที่ปิดให้เร็วที่สุดเนาะ แล้วก็ตัว support ที่ไปได้ทุกที่ก็คือน้องมิยุ ซึ่งได้รับการอัปเกรดมาแล้วเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำเช่นเดียวกัน ก็คือฮานนะครับ ตัวฮานเนี่ยเป็นตัวที่ support เรื่อง critical แล้วก็ดาวได้ดีมาก ตัวนี้สามารถใช้ทดแทนตัวที่ขาดหายได้เลยเนาะ เช่นเอามาแทนตัวแคสเตเลีย อ่ะ เดี๋ยวผมใช้ฮานแทนก็ได้ ฮะ แล้วก็ เอา ตัวนี้ ดีกว่า เพิ่ม max เลือดไป โอเค เดี๋ยวผมจะเซตแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองลงในสนามจริงเลย หลังจากการอัปเกรดตัวของ Okita มาแล้วเนี่ย ตัว Okita เนี่ยเก่งขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าสิ่งเดียวที่ยังเหมือนเดิมเลยก็คือทุกอย่างควรจะจบได้ใน turn เดียวเนาะเพราะว่า turn ที่2เนี่ยตัว Okita มันจะเริ่มแผ่วแล้ว แล้วก็การล็อกหน้าการ์ดเนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีผลกับตัว
物好きどもめ、地獄へ落ちろ。
Okita สักเท่าไหร่เพราะว่าด้วยเหตุที่ว่าตัวของ Okita เองเนี่ยผลของ skill ส่วนใหญ่มันหมดใน turn เดียวเนาะเพราะฉะนั้นการล็อกหน้าการ์ดมันจึงไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่ โอเค สตาร์ทเลยเนาะ
メリーバッドエンドだな。
อ่าฮะ ชาร์จเกต
願い。勝利。
อ่าฮะ
いいだろう。少しばかり誇張して書いてやる。
โอเค
ゲルダの涙よ、心を溶かす。
捉えました。
目も当てられんダ作ぶりだな。
最短、最速で。
いい時代だ。資料集めには事欠かん。損なうたびに思い出すがいい。メルヘン・マイネス・レーベンス。
โอเค
切り伏せ。
この程度。
この程度。
ทีนี้พอมีดาวแล้วเรากด skill 2มันจะทำให้การโจมตีคีเราติดง่ายขึ้นเนาะ
大丈夫。いけます。覚悟。
ก็โจมตีไปเลยก็ได้หาตัวที่เลือดเยอะสุดแล้วก็
いいぞ。
承知、いざ。
ซัดไปเลยครับ
本気か？
ตัว Okita สามารถเก็บตัวเกจได้ดีใน quick card ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องเกจสักเท่าไหร่
この程度。これで
まったく。
お任せを。
ใช้ฮกกูไปเลย
一歩認め、二歩抜け、三歩絶倒、無用、そんな時。
カーレン。
この程度。
แล้วขอพูดเรื่องตัวเกี่ยวกับตัว CE หน่อย ตัว Okita สามารถเล่นได้หลากหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบปกติหรือว่าการใช้โฮกุเนาะ เพราะฉะนั้นเลือกได้ตามที่ชอบเลยนะครับ ถ้า CE ใบไหนที่มันดีๆอ่ะเราสามารถใส่ให้ตัว Okita ได้หมดเลย
それがあなたの望みなら。
承知、いざ。
星に願いを。どうかあなたの思いが届きますように。
逃さん。
この程度。
นี่ถ้าโดนคำสาปก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
捉えます。
いいぞ。
前へ出ます。切り伏せる。切り伏せる。
童話とはこういうものだ。ゲルダの涙よ、心を溶かせ。まったく。いいぞ。
承知、いざ。
空。
แหมแอเดอร์สัน ไม่เป็นไร มันใช้ตัวทุกอย่างมาแล้ว ก็เป็นแคสเตเลียไปก็ได้
これでお任せを。承知、
โจมตีด้วย
いざ。
หน้าการ์ดของตัว Okita ไปเลยเนาะ
一歩無言、二歩無言、三歩絶倒、無用、三段突き。
แล้วก็โจมตีที่ซ้ำ
どこを見ているのです。こっちです。この程度。
ทีนี้ ตัวเกรดเราได้กลับคืนมา 40% เนาะ อันนี้เดี๋ยวขอรอสักหน่อยเนาะ ให้หน้าการ์ดสวยๆแล้วก็ปิดเลย
それがあなたの望みなら前へ出ます。最短最速で。星に願いを。どうかあなたの思いが届きますように。切り伏せる。はっ。今はただ前へ出さない。
左、右、正面。
หน้าการ์ดสวยแล้ว
覚悟。はい、鋭く。
จัดทุกอย่างเลยครับ
犬の中準備
ถ้าเกิดหน้าการ์ดสวยเราสามารถจัดทุกอย่างได้เลย
ですか。
แล้วก็
やだな。
เพิ่มอาร์ตการ์ดไปหน่อยก็ได้อะ แล้วก็เปลี่ยนตัว อันนี้คือจะซัดแบบเต็มที่เลยเนาะ
どれにしようかな、古きルーン。
อ่ะ ไม่ต้องก็ได้ โอเค อัดไปเลย
これで終わらせます。いざお任せを。
เดี๋ยวมาดู damage กัน ของผมเป็นตัวฮงกุ2เนาะ
早く早く、無用三段突き。
かない。ふざけてる？
damage จะอยู่ที่ 630,000 เนาะ ส่วนการคิดโจมตี critical ก็ เห็นไหม ว่ารุนแรงอย่างมากเลย
どこを見ているのです。こっちです。
โดยเฉพาะ Quick Guard ที่ผม buff ด้วยสกาดีเนี่ย ไปหลายแสนเลยทีเดียว
戦闘終了。お見事でした、ミュウ様。まだまだだよ。次はもっと精度を上げていこう。
โดยรวมแล้วหลังจากการปรับแล้วนะ ตัวเซอร์แบทตัวนี้เป็นตัวเซอร์แบทที่เก่งขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเลย โดยที่ยังคงจุดอ่อนของตัวเธออยู่ก็คือตัวเธอเหมาะกับการโจมตีแบบ ปิดใน turn เดียวซะมากกว่าที่จะเป็นการโจมตีแบบต่อเนื่องเนาะ ซึ่งอันนี้มันเป็นข้อเสียที่ตัวผู้พัฒนาก็ไม่ได้แก้ไขให้เนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบการพูดถึงตัว Okita Sōji ผู้ได้รับการอัปเกรดตัว skill มาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามการแนะนำตัวสแวนใหม่ๆทาง channel นี้ด้วยเนาะ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้ากันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ